สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้า
น้องอิมจ้า
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะ
อุ๋มอิมนะจ๊ะจ้า คุณผู้ชมจ้ามื้อนี้น้องอุ๋มอิมกับมาพร้อมกับสุดสีชมพูหวานแหววจ้า
แม่แล้วจ้ากับเพราะว่ามื้อนี้เฮากับมาพร้อมกับเมนู นมเย็นไข่มุกจ้า
ว้าวแม่แล้วจ้าคุณผู้ชมกับเพราะว่าอากาศร้อนๆจังสีน้องอุ๋มอิมก็อยากกินอีหยังอีหยังแบบเย็นๆสดชื่นสดชื่นแม่จ้า
แม่แล้วจ้าแต่ว่าน้องอุ๋มอิ๋มนี่บ่ได้มาเฮ็ดแค่แก้วสองแก้วเท่านั้นเด้อจ้าเฮาก็สิมาเฮ็ด
แม่แล้วจ้า
เป็นโหลใหญ่เลยจ้า
ว้าว
นี่เด้อจ้าก็เพราะว่าอีหยังคะ
พี่ๆได้ยินเสียงอีหยังบ่จ้ะ ก็คือว่าสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดบ้านให้น้องอุ๋มอิ๋มอยู่เด้อจ้าคุณผู้ชม
แม่นจ้าคันสร้างเพิ่นนี่ได้กินอีหยังเย็นๆคือจังชานมเย็นไข่มุกนี่ได้จ้ากะสิรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยแม่จ้า
และก็มีแห้งเฮ็ดงานสู่ต่อเลยแม่จ้าคุณผู้ชมก็เพราะว่าอากาศร้อนๆจังสี่เด้อจ้าน้องอุ๋มอิ๋มนี่ก็คงสิคิดว่าสร้างเพิ่นคงเมื่อยเด้อจ้าคุณผู้ชม
แม่นแล้วจ้า แม่นจ้าก็เพราะว่าน้องอุ๋มอิ๋มกับเมื่อยเด้อจ้า
แม่แล้วจ้ากะสั่นบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเด้อจ้าขั้นตอนแรกน้องอุ๋มอิ๋มนี่ก็สิต้มไข่มุกเด้อจ้า
แม่นจ้าหนึ่งโล
ว้า
เลยจ้านี่จ้ากะสิเต็มถ้วยหนึ่งถ้วยใหญ่เลยจ้าป้า
ว หลายบ่จ้า แม่แล้วจ้ากะสั่นเอาเป็นว่ามาเฮ็ด นมเย็นกันเลยดีกว่าจ้า
แม่นจ้าขั้นตอนแรกใส่อะไรคะ
ใส่นี่เลยจ้าน้ำเฮลูบอยจ้า
แม่นจ้า
เปิดฝาเลยจ้า
โอ้ใส่ขวดหนึ่งเลยเด้อจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะโอ้โห
โอ้ เสียงดังเกินไป
โอ้โหหลายอีหลีนะจ้า
อู
โอ้ขั้นตอนต่อไปใส่เอียงจ้าพี่อูขั้นตอนต่อไปนี่เลยจ้า
้
นมข้นด้วยจ้า อันนี้ค่ะ อืมนี่จ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานี่เลยจ้า เฮากับสีใส่ นมพอง นมอีหยังก่อนจ้า
นมพองมันเนยค่ะ
แม่นแล้วจ้านมพองมันเนย
ซื้อมันยาวเด้อจ้ะ
แม่นจ้าใส่ลงไปนี่เลยจ้ากระป๋องนึงเลยจ้า โอ้ นี่จ้าป้าได้หลายอีหลีจ้า โอ้โห
ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิใส่ นมจืดของเฮาเด้อจ้า
แม่นจ้า
หรือว่านมวัวน้ำเองจ้า
แม่นจ้า
อุ้ยอู้อู้อู้ คือว่านมอิ่มล้างมือแล้วเด้อจ้าคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจจ้า ตอนต่อไปใส่น้ำเชื่อมจ้า
แม่นจ้า
น้ำเชื่อมของเฮาก็สิอุ่นๆอยู่เด้อจ้า ระวังไว้เด้อจ้า โอ้โอ้ ระวังไว้จ้า พอแล้วจ้า แล้วเฮาก็สิมาคนๆให้เข้ากันเลยเด้อโอ้ จ้า
เลยเด้อจ้าเลยเด้อโอ้ยนะ
คนแล้วได้จ้าน้องอิมก็สิซิมเบิงได้จ้าคุณผู้ชม
หึหอมอยู่เด้จ้า ได้กินนมแล้วจ้ะ ปาด อืมคือเต็มซ้อนเถอะคะ เป็นจังไดจ้า
อืม อืมรสชาติคือจังนมเย็นเลยจ้าอุ้ม
ก็นมเย็นเด้จ้านี่
แถม แซ่บจ้าผู้ใดเฮ็ดเนาะคือแซ่บแท้
เจ้าของเฮ็ดนี่แหละจ้า
เจ้าของก็เฮ็ดคือกันจ้าก็สั้นขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิเอาไข่มุกใส่แก้วเลยเด้อจ้า
แม่นจ้า ตักไข่มุกใส่แก้วเลยจ้าตามด้วยน้ำแข็งเกล็ดหิมะจ้า ว้าว แล้วเฮาก็สิตักนมเย็นใส่แก้วเลยเด้อจ้า โอ้
ปิดฝาเลยเด้อจ้า ใส่หลอดจ้า แล้วเฮาก็สิเอาไปเสิร์ฟเลยจ้า คุณผู้ชมจ้าและตอนนี้น้องอุ๋มอิ๋มกับสิพาคุณผู้ชมไปเข้าห้องน้องอุ๋มอิ๋มได้จ้าแต่ว่าเฮ็ดยังบ่แล้วเด้อจ้าตามมาเลยจ้า ผู้ชมเฮ็ดหยังอยู่จ้า
เฮ็ดเสาเฮ็ดเสาก็ได้เฮ็ดเสาให้เนี่ย
มากินของหวานแก้เมื่อยก่อนจ้า น้องอุ๋มอิ๋มจ้า
เด้อล่ะโอ้ยขอบใจหลาย
น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดนมเย็นไข่มุกให้จ้านี่จ้า
อืม ไปไปขอบใจ
พักก่อนลองดูดเบิ่งจ้าแซ่บบ่จ้า
เอ้ยโอ้ยต้มกันเลย โอ้หวานหวานหวาน
แซ่บบ่จ้า
แซ่บแซ่บครับ
สดชื่นบ่จ้า
สดชื่นสด
กินแก้เมื่อยเลยเด้อจ้า
เออไปขอบใจหลาย
จ้า
ไป ต้องไปเดี๋ยวให้มันได้เลย
กินของหวานบ่จ้า
ของหวาน แก้วจะบาทของหวาน
กินของหวานก่อนจ้า
ของหวานแก้วจะบาท แม่ค้าน้อย
พี่จ้าน้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดมาเสิร์ฟจ้า
พี่ โอ้พี่เอาอยู่พี่
ขอบคุณค่ะ
จ้านมเย็นไข่มุกจ้าเอาคนละแก้วเลยจ้าจ้า น้องอุ๋มอิ๋มถ่ายคลิปนึงด้วยจ้าพักก่อนด้วยจ้ากินนมเย็นเย็นๆเอาจ้าอีพ่อ
อ่ะ นี่ได้กินเนื้อเสียบเลย
โอ้ยดูดบ่ขึ้น
โอ้ แก้วใหญ่เด้
จ้า ดูซิมเบิ่งก่อนจ้าอีพ่อ
ผู้ใดเฮ็ด
น้องอุ๋มอิ๋มจ้า
ยิ้มจ้ะ
เตี้ยเดี๋ยวชิมก่อนนะ
นมเย็นนมเย็นไข่มุกจ้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ่าโอ้เย็นขึ้นสมองเลย
สดชื่นป่ะจ้า
สดชื่นสดชื่น
สดชื่นสดชื่น
จ้าก็สั่นเข้าไป
ไปไปเสิร์ฟต่อได้ละ
ไปเสิร์ฟย่ายขาก่อนนะจ๊ะ
ไปละ พวกเสียบวะ
แม่คะ
น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดนมเย็นไข่มุกมาให้จ้า
น้อง
นี่จ้าพักก่อนจ้า
ไหนดูซิอร่อยไหม
เอาจ้า
ป๊าดโถ
ดูดเบิ่งจ้า แซ่บปะจ้า
อร่อยที่สุดในโลกเลย
โอ้ขอบคุณจ้า พักก่อนด้วยจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
นั่งสดชื่นปะจ้าสดชื่นปะจ้า
สดชื่นค่ะ
โอ้ เฮากะสิไปถามทุกๆคนด้วยจ้าว่า
เราเข้ามาสองครั้งปุ๊บ
แซ่บปะจ้าแซ่บปะ
ผสมเลยเดี๋ยวเราโขกไปโขกมา แซ่บจะแซ่บแซ่บ
คันเบิดแล้วอยากกินอีกกะถามได้เลยจ้ะ
มามาตาตำกับตาน้อยมาส้นแก้วเฮาอุ้ยแซ่บคัก
แซ่บดีอยู่
อืม อืม สดชื่นอีหลีจ้าคุณผู้ชมอืมน้ำเย็นของเฮานี่กะสดชื่นอีหลีได้อจ้าคุณผู้ชม เดี๋ยวซิมเบิ่งอีกเทียได้อจ้า
กินไข่หอนได้เลยด้วยจ้ะ
อืม เย็นเจี๊ยบเลยจ้ะ อืม อืม แซ่บอีหลีจ้าคุณผู้ชมสดชื่นอีหลีจ้า
ไข่มุกของเฮานี่นุ่มอีหลีด้วยจ้า
แม่นแล้วจ้าสำหรับพี่ๆคนใดที่อยากเฮ็ดนมเย็นไข่มุกกินแบบเป็นครอบครัวก็สามารถเฮ็ดหลายๆคือจังน้องอุ๋มอิ๋มได้เด้จ้า
แม่แล้วจ้าคุณผู้ชมแล้วตอนนี้น้องอุ๋มอิ๋มกะสิลาไปก่อนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้มักว่ามักก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านนำในเด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่เด้อจ้า
สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบา ย อืมเหมาะกับ สีสุดอีหลีจ้ะ